สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนดาวน์โหลดเกม Inazuma Eleven Go กันนะครับ ซึ่งเอาไว้เล่นแก้เครียดนะฮะ ใครเครียดก็มาเล่นกันได้ฮะ งั้นเราก็เริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องมีโปรแกรมนี้ครับ uTorrent แล้วก็กดอันนี้นะครับ หรือใครหาไม่เจอเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับ กดเข้าไปแล้วก็เข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ แล้วก็แล้วแต่ให้โหลดอันบนนะครับ เพราะเป็น Windows ของ โอ เอส นะครับ กดดาวน์โหลดมา ผมมีอยู่แล้วนะครับ ใครที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยก็จะได้หน้าต่างโปรแกรมแบบนี้ ต่อจากนั้นนะครับ Inazuma ให้เข้าเว็บนี้ครับ เอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงเซฟไว้อยู่ไหนวะหาไม่เจอ อันนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งสามลิงก์เลยนะครับ ก็เข้าไปเว็บนี้ เสร็จแล้วก็เข้ามาเว็บนี้นะครับ ดาวน์โหลด Dolphin ให้ดูคอมเราว่า สามสิบสอง หรือ หกสิบสี่ บิตนะครับ ถ้าใคร สามสิบสอง บิตก็ดาวน์โหลด สามสิบสอง ใคร หกสิบสี่ ก็ดาวน์โหลด หกสิบสี่ นะครับ ส่วนผม หกสิบสี่ ก็กดดาวน์โหลดไป รอแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่รอก็คลิกเนี่ยไปเลยครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ start download บางบ้านอาจจะไม่ใช่ขึ้นแบบผมก็ได้นะครับ ใครโหลดเสร็จแล้วก็ปิดไป ก็จะได้หน้าต่างโปรแกรมมาเป็นแบบแบบนี้ จากนั้นก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดตัวเกม ใช่เปล่า เข้าไป อุ๊ย ผิด ผิดหรือถูก เข้าอันนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ดาวน์โหลด torrent คลิก คลิกไป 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 แม่งไม่ติดเนาะ พอใครเสร็จแล้วมันก็จะมาเป็นไฟล์แบบนี้ครับ เราก็จับลากมา ใส่ไป ผมมีอยู่แล้วก็กด โนไปครับ ใครมีก็มันจะขึ้นให้เลยครับ แล้วก็กดตกลงไปนะครับ แล้วก็คลิกขวา อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเพิ่มความเร็วหรือเปล่า ก็กดสูงนะครับ พอใครดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิก ต่อว่าเซฟเราอยู่ไหนก็อยู่ตรง ของผมอยู่ได้ดีนะครับ ก็ปิดไป ก็เข้าไปที่ตัวตัวนี้ครับ ตัวเข้าเกมนะครับ ก็ดับเบิลคลิก กด Open แล้วก็เข้าไปได้ที่เราเซฟไว้ครับ ของผมอยู่อันนี้ก็ดับเบิลคลิกมา แค่นี้ครับ ง่ายๆ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ติดต่อมาทางเฟซหรือ Garena ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ครับ ถ้างั้นก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ